มิลินทปัญหา บทพหิรกถา ตอนที่ สาม ครั้นภิกษุทั้งหลายนั้นจัดกิจที่จะต้องทำในเทวโลกเสร็จแล้ว จึงอันตรธานจากดาวดึงส์พิภพ มาปรากฏณพื้นถ้ำรักขิตคูหาที่เขาหิมพานต์แล้ว พระอสุคตเถระเจ้า จึงถามพระภิกษุสงฆ์ว่า อาวุโส ในภิกษุสงฆ์หมู่นี้ มีภิกษุองค์ใดไม่ได้มาประชุมบ้าง ภิกษุองค์หนึ่งเรียนพระเถระเจ้าว่า ภิกษุที่ไม่ได้มาประชุมมีอยู่คือ พระโรหณะผู้มีอายุไปสู่เขาหิมพานต์ เขานิโรธสมาบัติได้เจ็ดวันเข้านี่แล้ว ขอพระเถระเจ้าจงใช้ทูตไปเรียกเธอมาเถิด ขณะนั้นพระโรหณะผู้มีอายุออกจากนิโรธสมาบัติแล้ว ทราบว่าพระสงฆ์ให้หาท่าน จึงอันตรธานจากเขาหิมพานต์มาปรากฏข้างหน้าแห่งพระอรหันต์เจ้าร้อยโกฏณพื้นถ้ำรักขิตคูหา พระอสุคตเถระเจ้าจึงมีวาจาถามว่า ดูก่อนโรหณะผู้มีอายุ เหตุไฉนเมื่อพระพุทธศาสนาทรุดโทรมลงถึงเพียงนี้ ท่านจึงไม่ช่วยดูแลกิจที่สงฆ์จะต้องทำ ท่านเรียนตอบว่า ข้าแต่พระเถระเจ้า ข้อนั้นเป็นเพราะข้าพเจ้า ไม่ได้มนสิการทำในใจ จึงพระเถระเจ้าปรับโทษว่า ถ้าอย่างนั้นท่านจงทำทัณฑกรรมรับปรับโทษเสียเถิด ท่านเรียนถามว่า ข้าแต่พระเถระเจ้า ข้าพเจ้าจะต้องทำทัณฑกรรมอะไร พระเถระเจ้าจึงบังคับว่า มีบ้านพราหมณ์อยู่ข้างเขาหิมพานต์แห่งหนึ่ง ชื่อกระชังคนละคาม มีพราหมณ์ผู้หนึ่ง ชื่อโสนุตระ อาศัยอยู่ในบ้านนั้น บุตรของโสนุตระพราหมณ์นั้น จะเกิดขึ้นคนหนึ่ง คือทารก ชื่อนาคเสน ท่านจงไปบิณฑบาตที่ตระกูลนั้นให้ครบเจ็ดปี กับสิบเดือน จงนำเอาทารกชื่อนาคเสนนั้นมาบวช เมื่อนาคเสนนั้นบวชแล้ว ท่านจึงพ้นจากทัณฑกรรม พระโรหณะผู้มีอายุก็รับคำของพระเถระเจ้าแล้ว ฝ่ายมหาเสนเทพบุตรได้จุติจากเทวโลกถือปฏิสนธิในครรภ์แห่งภริยาของโสนุตตรพราหมณ์ ขณะถือปฏิสนธินั้นได้มีอัศจรรย์ปรากฏสามประการ คือเครื่องอาวุธทั้งหลายส่องแสงโพลงขึ้นประการหนึ่ง ข้าวกล้าที่ยังไม่ออกรวง ก็ออกรวงสุกประการหนึ่ง มหาเมฆบันดาลเมฆให้ฝนห่าใหญ่ตกลงมาประการหนึ่ง ฝ่ายพระโรหณะผู้มีอายุจำเดิมแต่มหาเสนเทพบุตรถือปฏิสนธิมาได้เข้าไปบิณฑบาตที่ตระกูลนั้นมิได้ขาดถึงเจ็ดปีกับสิบเดือนก็ไม่ได้ข้าวสวยแม้สักทัพพีหนึ่ง ไม่ได้ข้าวต้มแม้สักกระบวยหนึ่ง ไม่ได้รับใครไหว้ใครประนมมือหรือแสดงอาการเคารพอย่างอื่นแม้สักวันเดียว กลับได้แต่คำด่าว่าเสียดสีไม่มีใครที่จะกล่าวโดยดี แม้แต่เพียงว่าโปรดสัตว์ข้างหน้าเถิดเจ้าข้า ต่อลงเจ็ดปีกับสิบเดือนแล้วจึงได้รับคำอารีแต่เพียงว่าโปรดสัตว์ข้างหน้าเถิดเจ้าข้าในวันหนึ่ง วันนั้นโสนุตรพราหมณ์กลับมาจากที่ทำงานภายนอกบ้าน พบพระเถระเจ้าเดินสวนทางมาจึงถามว่าบรรพชิตวันนี้ท่านได้ไปเรือนของเราแล้วหรือ ท่านตอบว่าเออพราหมณ์ วันนี้เราได้ไปเรือนของท่านแล้ว พราหมณ์ถามว่าท่านได้อะไรอะไรบ้างหรือเปล่า ท่านตอบว่าเออพราหมณ์วันนี้เราได้ พราหมณ์ได้ยินท่านบอกดังนั้นสำคัญว่าท่านได้รับอะไรจากเรือนของตน มีความเสียใจกลับไปที่เรือนถามว่า วันนี้เจ้าให้อะไรอะไรแก่บรรพชิตนั้นหรือ คนในเรือนตอบว่า ข้าพเจ้าไม่ได้ให้อะไรเลย ครั้นวันรุ่งขึ้นพราหมณ์นั่งคอยอยู่ที่ประตูเรือน ด้วยหวังจะยกโทษพระเถระเจ้าด้วยมุสาวาท พอเห็นพระเถระเจ้าไปถึงจึงกล่าวท้วงว่าเมื่อวานท่านไม่ได้อะไรในเรือนของเราสักหน่อยพูดได้ว่าตัวได้การพูดมุสาควรแก่ท่านหรือ พระเถระเจ้าตอบว่าดูก่อนท่านพราหมณ์ เราไม่ได้แม้แต่เพียงคำว่าโปรดสัตว์ข้างหน้าเถิดเจ้าข้าในเรือนของท่านถึงเจ็ดปีกับสิบเดือนแล้ว เพิ่งได้คำเช่นนั้นเมื่อวานนี้เอง เช่นนี้เราจึงได้บอกแก่ท่านว่าเราได้ ด้วยหมายเอาการ กล่าวปราศัยด้วยวาจานั้น พราหมณ์นึกว่าบรรพชิตพวกนี้ ได้รับแต่เพียงการกล่าวปราศัยด้วยวาจายังพูดสรรเสริญในท่ามกลางประชาชนว่าตนได้รับ ถ้าได้ของเคี้ยวของกินอะไรๆอย่างอื่นแล้ว เหตุไฉนจะไม่พูดสรรเสริญเล่า จึงมีความเลื่อมใสสั่งให้คนแบ่งข้าวที่จัดไว้เพื่อตัวถวายพระเถระเจ้าทัพพีหนึ่ง ทั้งกับข้าวพอสมควรกันแล้วได้พูดว่า ท่านจะได้อาหารนี้เสมอเป็นนิจ นับแต่วันรุ่งขึ้น เมื่อพระเถระเจ้าไปถึง พราหมณ์ได้เห็นอาการสงบเสงี่ยมเรียบร้อยของท่านเข้าก็ยิ่งเลื่อมใสมากขึ้น จึงอาราธนาพระเถระเจ้าให้ทำภัตกิจในเรือนของตนเป็นนิจ พระเถระเจ้ารับอาราธนาด้วยดุษณียภาพ ตั้งแต่นั้นมาทำภัตกิจเสร็จแล้วเมื่อจะไปได้กล่าวพระพุทธวจนะน้อยหนึ่งหนึ่งแล้วจึงไปเสมอทุกๆวัน ฝ่ายนางพรามณี ครั้นล่วงสิบเดือนคลอดบุตรชายคนหนึ่งชื่อนาคเสน นาคเสนนั้นเติบใหญ่ขึ้นโดยลำดับกาลจนมีอายุได้เจ็ดขวบ บิดาจึงกล่าวกับเขาว่าพ่อนาคเสนบัดนี้เจ้าควรจะเรียนวิทยาในตระกูลพราหมณ์นี้แล้ว นาคเสนถามว่า วิทยาอะไรพ่อ ชื่อว่าวิทยาในตระกูลพราหมณ์นี้ บิดาบอกว่าไตรเพทแลพ่อนาคเสน ชื่อว่าวิทยา ศิลปศาสตร์ที่เหลือจากนั้นชื่อว่าศิลปศาสตร์ นาคเสนก็รับว่าจะเรียน โสนุตตรพราหมณ์จึงให้ทรัพย์พันกษาปแก่พราหมณ์ผู้จะเป็นครู เป็นส่วนสำหรับบูชาครูแล้วให้ตั้งเตียงสองตัวให้ชิดกัน ในห้องภายในปราสาทแห่งหนึ่งแล้วกำชับสั่งพราหมณ์ผู้เป็นครูว่า ขอท่านจงให้เด็กผู้นี้ท่องมนต์เถิด พราหมณ์ผู้เป็นครูพูดว่า ถ้าอย่างนั้นพ่อหนูเรียนมนต์เถิดดังนี้แล้วก็สาธยายขึ้น นาคเสนว่าตามครั้งเดียว ไตรเพทก็ขึ้นใจขึ้นปากกำหนดได้แม่นยำ ทำในใจตรึกตรองได้ดีโดยคล่องแคล่ว เกิดปัญญาดุจดวงตาเห็นในไตรเพทพร้อมทั้งคัมภีร์นิคันทุศาสตร์และคัมภีร์เกตุพศาสตร์ พร้อมทั้งอักษรประเภทพร้อมทั้งคัมภีร์อิติหศาสตร์ ครบทั้งห้าอย่าง ว่าขึ้นอย่างหนึ่งแล้วก็เข้าใจความแห่งภาคนั้นๆพร้อมทั้งไวยากรณ์ชำนิชำนาญในคัมภีร์โลกยศาสตร์ และมหาปุริสลักษณพยากรศาสตร์ครบทุกอย่างแล้วจึงถามบิดาว่า พ่อในตระกูลพราหมณ์นี้ยังมีข้อที่จะต้องศึกษายิ่งกว่านี้อีกหรือมีแต่เพียงเท่านี้ เมื่อบิดาบอกว่า ข้อที่จะต้องศึกษายิ่งกว่านี้ไม่มีแล้วข้อที่จะต้องศึกษานั้นมีเพียงเท่านี้ แล้วจึงสอบความรู้ต่ออาจารย์เสร็จแล้วกลับลงมาจากปราสาท อันวาสนาคือกุศลที่ได้เคยอบรมมาแต่ปางก่อนเข้าเตือนใจบัดดล ให้หลีกเข้าไปอยู่ณที่สงัดแล้วพิจารณาดูเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดแห่งศิลปศาสตร์ของตน ไม่แลเห็นแก่นสารในเบื้องต้น ในท่ามกลางหรือในที่สุดนั้น แม้สักหนหนึ่งแล้ว จึงมีความเดือดร้อนเสียใจว่า ไตรเพทเหล่านี้เปล่าจากประโยชน์เทียวเนาะ ไตรเพทเหล่านี้เป็นแต่ของจะท่องเพ้อเปล่าๆเทียวเนาะไม่มีแก่นสาร หาแก่นสารไม่ได้เลย